ได้แล้วเนาะ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ผู้ที่แวะเข้ามาชมให้ มากดไลค์กดแชร์ให้ ก็ขอบคุณมากครับผม วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับผม ฝากเพลงไปให้ สาววารินคนโก้สักหน่อย เพลงนี้ ปะทะดาวสตูดิโอ เป็นเพลงคู่ครับผม ฟังเอาเด้อสาววารินเด้อเจ้า <coughs> ร้องในตอนของเจ้าของดีๆได้ สวยบ่ได้ได้ อ้าว สาววาริน เธอนี่ช่างสวยนักหนา ขอจีบหน่อยนะจ๊ะ แม่สาววาริน ช่างโดนใจอาย ได้มาพบน้อง ขอจับ ขอจองตัวน้องได้ไหม เธอช่างสวย โดนใจ ขอจีบได้ไหม น้องสาววาริน อายดาวปากหวานเพิ่งได้เจอกัน มาบอกว่า ขอจีบหน่อย นะจ๊ะคำนี้น้องว่ามันโดนใจละหาย จีบเลยเด้ออายน้อง บ่มีภัยวางได้ ทุกวัน อายอยากหยอด คำหวานมาจีบตัวฉัน ได้เลยอายดาว ขอถามคนดีจะรับตัวพี่ ได้เปล่า เอาไปเป็น เจ้าบ่าวคู่กับเจ้าสาวคนชื่อว่าฮาริน ว่าไงเล่าน้อง ตัว ผมนี่น้อก็ว่างมานาน น้องก็ว่าง เหมือนกันมาสวมแหวนมันได้เลยอายดาว พูดจริง ใช่ไหม รอนานไม่ได้ ต้องรีบแต่ง น้อง ก็หัก อาย แหง สองเฮาฮักแพงมาแต่งงาน กัน สาวาลินคนโกดาวสตูดิโอ มาแต่งงานกัน สร้างครอบครัว สุขสันต์ มาอยู่คู่กัน เริ่มกันด้วยใจ ครับผ่านไปรอบหนึ่ง <coughs> เอ๊ะต้องตอนสองนี่เนาะ เอาเริ่มอีกไหม ตาไล่อย่างไรบุนี่ <coughs> คือบ่ห้าวเลยเนาะเป็นจังใดเนาะ เสียงเสียงเสียง <coughs> เอาไม่กันนะ หัวควันไอ้เด้อสาวริน ติดติดขัดขัดเนี่ยได้อ่านหนังสือเจ้าของ บางเทื่อก็ไว้ได้สะกดเอาว่า เขียนไว้คนละบ่อนน้ำมาลาอีกมันก็ได้ สาววาลินเธอนี้ช่างสวยนัก นะ ขอจีบหน่อยนะจ๊ะ แม่สาววาลินช่างโดนใจอาย ได้มาพบน้องขอจับขอจองตัวน้องได้ไหม เธอช่างสวย โดนใจขอจีบได้ไหม น้องสาววาลิน อาย ดาวปากหวานเพิ่งได้เจอกันมาบอกว่า ขอจีบหน่อย นะจ๊ะคำนี้น้องว่ามันโดนใจลาย จีบเลยเด้ออายน้องบ่มีภัยว่างได้ ทุกวัน อายอยากหยอด คำหวานมาจีบตัวฉัน ได้เลยอาย ดาว ขอถามคนดีจะรับตัวพี่ ได้เปล่า เอาไปเป็น เจ้าบ่าวคู่กับเจ้าสาวคนชื่อว่าลิน ว่าไงเล่าน้อง ตัวผมนี่น้องก็ว่างมานาน น้องก็ว่าง เหมือนกันมาสวมแหวนมันได้เลยอายดาว พูดจริงใช่ไหมรอนานไม่ได้ ต้องรีบแต่ง น้องก็ฮัก อายแหงสองเฮาฮักแพงมาแต่งงานกัน สาววารินคนโกดาวสตูดิโอมาแต่งงานกัน สร้างครอบครัว สุขสันต์ มาอยู่ด้วยกันเริ่มกันด้วยใจ ขอถามคนดี จะรับตัวพี่ได้เปล่า เอาไปเป็น เจ้าบ่าวคู่กับเจ้าสาวคนชื่อวาริน ว่าไงเล่าน้องตัว ผมนี่น้องก็ว่างมานาน น้องก็ว่าง เหมือนกันมาสวมแหวนมันได้เลยอายดาว พูดจริง ใช่ไหมรอนานไม่ได้ ต้องรีบแต่ง น้องก็ฮัก อายแหงสองเฮาฮักแพงมาแต่งงานกัน สาววารินคนกูดาวสตูดิโอ มาแต่งงานกัน สร้างครอบครัว สุขสันต์ มาอยู่คู่กันเลิฟกันด้วยใจ ครับก็ผ่านไปครับผม สาววาริน ลองจบเจือเด้อเจ้าได้ว่าก็เจ้า <laughs> สอยว่าได้เด้อ เอาดีๆได้ <coughs> ฝากหน่อยฝากหน่อย เปล่งพลังเสียงออกมาโลดเจ้า บ่สั้นนี่หวาย